สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเบนซ์นะครับอยู่ตอนนี้ก็อยู่กับ 20 Fact about me หรือ 20 เรื่องที่คุณต้องรู้ หรือไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ <laughs> วันนี้ก็เป็นแบบคลิปขำๆแบบไม่มีสาระบ้างนะครับ หลังจากที่ทำคลิปสาระมาเยอะละ แล้วก็วันนี้นะครับก็จะเป็น Fact about me ที่แบบเป็นเรื่องบางเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ก่อนที่จะเข้า Fact about me เนี่ยที่จริงว่าเจ้าช่วงนี้เป็นช่วง Q&A นะครับ แต่คนที่ไม่เม้นเนี่ยน้อยมากๆ ผมก็เลยเจอแค่คอมเมนต์หนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ผมอยากตอบมานานแล้ว แต่ไม่ค่อยมีคนถามนะครับก็คือทำไมต้องชื่อ Zero Sonic นะครับก็คือที่ชื่อ Zero Sonic ก็คือไม่มันไม่มีความหมายครับ แต่ก่อนเนี่ย channel เก่าผมชื่อ Zero Base นะครับก็คือชื่อ Zero Base คือตอนนั้นสมัยก่อนเนี่ยประมาณหลายปีที่แล้วเนี่ยคนเขาจะนิยมใช้ชื่อที่ลงท้ายด้วยตัว Z เยอะมาก Zero Base ผมก็เป็น Zero B A Z Z นะครับตอนนั้นอยากให้มันลงท้ายด้วย Z แบบเท่ๆไงแต่ไปๆมาๆก็เปลี่ยนชื่อในประมาณ 2 ชั่วโมงต่อมาเป็น Zero Sonic นะครับเห็นไหมว่ามันมีอะไรก็คือ Zero ก็คือตัว Z ละเออนี่คืออยากใช้ส่วนตัว แล้วคำว่า Zero เนี่ยทำไมต้องมีตัว A ผมเอามาจากคำว่า sea ที่แปลว่าทะเลแหละครับแต่เปลี่ยนจากตัว SEA เป็น ZEA นะครับเอาคำว่า sea กับคำว่า zero เนี่ยมาผสมกันเป็นกลายเป็นคำว่า zero ที่เป็นแบบ ZEARO แต่ก่อนผมคิดชื่อแค่ว่า zero แต่จะลงท้ายด้วยอะไรดี ผมก็เลยคิดว่าเออเป็น zero sonic ละกันนะครับ แล้ว sonic ต้องเป็นแบบไม่ใช่ sonic ธรรมดาเลยนะ ต้องเป็น sonic ที่ลงท้ายด้วย Z นะครับ เพราะสมัยนั้นมันเท่ไงแบบชื่อที่ลงท้ายด้วยตัว Z นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้า 20 fact about me กันเลยนะครับ ข้อแรกก็คือผมชื่อเบนซ์นะครับ ชื่อจริงชื่อว่าสหรัฐ ไม่จำเป็นต้องนามสกุลก็ได้นะครับ แล้วก็รู้เปล่าว่าผมเคยมีชื่อเก่าด้วยนะ ชื่อจริงอ่ะ แต่ก่อนเนี่ยพ่อแม่จะตั้งชื่อให้ผมว่าอมรแต่ประเด็นคือชื่อมันเหมือนผู้หญิงเกินไปเขาก็เลยเปลี่ยนในนาทีสุดท้ายให้เป็นชื่อสหรัฐ แต่พอเปลี่ยนเป็นชื่อเป็นสหรัฐเนี่ยก็โดนล้ออีกนะครับ <laughs> โดนล้อจากเพื่อนอีกนะครับ2ผมเป็นคนขอนแก่นนะครับ เอาความจริงเนี่ยผมเกิดที่ชลบุรีนะ แต่ว่าผมไปโตที่ขอนแก่น แต่ว่าพื้นเพครอบครัวผมเนี่ยเป็นคนอีสานอยู่แล้ว เพราะว่าพ่อก็เป็นคนขอนแก่นแม่ก็เป็นคนอุดร ผมก็เลยถือว่าตัวเองเป็นคนอีสานไม่ใช่คนภาคตะวันออกนะครับ ข้อ 3 ผมส่วนสูง 159 นะครับ ส่วนน้ำหนักนั้นก็คือ 78 <laughs> อายมากที่จะพูดเรื่องน้ำหนักตัวเองนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแต่ก่อนผมเป็นคนผอมมากนะครับ ผอมก็หล่องเลยแหละ แต่ประเด็นคือพอมาอยู่ที่ชลบุรีก็คือได้รู้จักของอร่อยนะครับ <laughs> ก็เลยได้กินเยอะไปหน่อย ผมเริ่มอ้วนมาตั้งแต่ม.4 ม.5 แล้วนะครับ แต่ตอนที่เป็นม.1 ม.2 เนี่ย ช่วงที่อยู่ขอนแก่นนี่ผมจะอดอยากมากแล้วครับ ก็คือผอมเลย ลูกชาวนาไงก็ต้องแบบทำงานแบกหามนิดๆหน่อยๆ ข้อที่ 4 ผมมีฝาแฝดชื่อแบงค์ครับใครไม่รู้นะครับที่จริงผมมีฝาแฝดด้วยนะครับ ถึงหน้าตาอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันบ้าง แต่มันจะคล้ายๆกันหน่อยนะครับ ข้อที่ 5 ผมกลัวอะไรมากที่สุดที่เป็นสัตว์นะ ผมกลัวแมลงสาบมากที่สุด เพราะว่ามันบินได้นะครับ เคยมีเรื่องกับมันตอนเด็กก็คือตอนเด็กเนี่ยผมเคยดูสารคดีแมลงสาบนะครับ แล้วผมไปเจอแมลงสาบมาดากัสการ์ซึ่งมันตัวใหญ่แล้วมันน่าเกลียดมาก ผมก็เลยไม่ชอบมันตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็ยิ่งแมลงสาบไทยบ้านเราเนี่ยมันบินได้ ผมก็เลยไม่ชอบ เพราะว่าเวลาบินทีไรที่ผมกรี๊ดแตกเลย ส่วนข้อที่ 6 ก็คืออันนี้ก็จะ dark หน่อยก็คือ ผมเคยจมน้ำจนเกือบเสียชีวิตมาแล้ว อันนี้เล่าเป็นวิทยาทานนะครับแล้วก็ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมมันก็เกินจะเชื่ออยู่แล้วนะครับมันก็เกินจะเชื่อได้อยู่แล้วเนาะก็คือตอนนั้นเนี่ยผมอยู่น่าจะอยู่ประมาณป.3 นะครับอายุไม่มั่นใจผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแล้วผมรู้มาจากไหนว่าผมจมน้ำเพราะว่าผมถามมาจากคนที่เห็นเหตุการณ์อย่างเช่นแฝดผมพ่อผมกับคนในครอบครัวผมเพราะว่าผมนั้นผมไปเล่นสระน้ำกับครอบครัวนะครับก็ตอนนั้นผมก็เกิดอาการห้าวครับห้าวเป้งมากไปเล่นสระผู้ใหญ่นะครับที่มันลึกตอนนั้นผมน่าจะสูงประมาณ120เองมั้งตอนประมาณป.3 แต่สระเนี่ยมันสูงประมาณ100ประมาณ150มั้งผมจำไม่ได้ ประมาณ150ถึง180ได้ผมจำไม่แม่นนะครับเพราะสระมันเป็นแบบ slope ลงไปเนาะแต่ทีเนี้ยหลังจากที่ผมลงสระผู้ใหญ่หลังจากนั้นผมก็ภาพตัดนะครับผมก็เลยไปถามว่าอ้าวแล้วมีคนเจอผมได้ยังไงนะครับเขาบอกว่าเหมือนแม่บ้านเขามาทำความสะอาดแล้วเขามาเห็นผมเนี่ยนอนขดอยู่ใต้น้ำ ก็เลยแบบโอ้โหแม่งโหดสัตว์พอไปหาหมอใช่ไหมเขาบอกว่าผมขาดอากาศหายใจไปประมาณ25นาทีแล้วแต่หมอก็งงเหมือนกันว่าทำไมผมยังไม่ตายทั้งที่จริงเขาบอกว่าคนจมน้ำขาดอากาศ5นาทีก็ตายแล้วนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยผมน้ำท่วมสมองแล้วก็น้ำท่วมปอดด้วยนะครับแต่ก็ไม่ตายนะแต่ตอนนั้นก็อาการโคม่าเข้าขั้นโคม่าเลยแหละก็คือเขาบอกว่าตอนนั้นผมนอนเหมือนเป็นโงกุลนะครับ <laughs> สายระยงระยางเต็มตัวไปหมดนะครับแต่ว่าสมัยนั้นมันไม่ได้ถ่ายรูปไว้ <laughs> ก็เลยแบบไม่มีรูปมาให้ดูแต่ก็ฟังมาจากปากแฝดผมด้วยว่าแบบตอนนั้นเนี่ยตอนที่ผมจมน้ำเนี่ยเขาบอกว่าผมเป็นคนตายแล้วเลยนะหน้าก็ซีดปากก็ม่วงเวลาเขาปั๊มหัวใจใช่ไหมปั๊มหัวใจผมก็มีแต่น้ำออกมาแล้วแบบปากฟองฟอดเต็มปากเลยจน ผมเนี่ยเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ประมาณ4วันถึงจะตื่นขึ้นมาถึงตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้ตื่นมาแบบปกตินะครับตื่นมาความจำเสื่อมอีกต่างหากโอ้โหโคตรละครนะครับอันนี้ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้เพราะว่าอันนี้ผมเป็นจริงๆเพราะว่าผมตอนผมจำได้แค่ว่าหลังจากที่ผมตื่นขึ้นมาใช่ไหมผมอาละวาดเลยเพราะผมตอนนั้นผมความจำเสื่อมผมจำได้แค่น่าจะจำได้แค่ย่าหรือไม่ก็อานี่แหละผมจำไม่แม่นเท่าไหร่แต่หลังจากนั้นความทรงจำผมก็เริ่มกลับมาเพราะว่าตอนนั้นหมอเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นผลข้างเคียงเพราะว่าผมจมน้ำไปนานไงก็เลยแบบความทรงจำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกเหมือนความทรงจำมันก็เลยหายเพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็คือน้ำท่วมสมองด้วยจนตอนนั้นผมนอนพักโรงพยาบาลประมาณอาทิตย์2อาทิตย์มั้งถึงจะออกมาจากโรงพยาบาลได้แล้วก็กลับมาเป็นคนปกตินะครับคือหมอยังเก็บไว้เป็นกรณีศึกษาในสมัยก่อนคือถ้าผมอายุป.3 ใช่ไหมผมก็อายุ9ขวบนะก็ผ่านมาเป็น10กว่าปีแล้วนะเขาบอกว่าแบบไม่เคยเห็นกรณีอย่างนี้มาก่อนก็เลยแบบว่าเป็นไปได้ไงวะที่จมน้ำ25นาทีแล้วมันไม่พิการจริงๆเขาบอกจริงๆน่าจะนอนเป็นผักแล้วด้วยซ้ำนะครับบอกเลยว่าผมคือซูเปอร์ฮีโร่ครับผม <laughs> แต่หลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าลงเล่นน้ำไปสักพักหนึ่งแต่ปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่นะยังเล่นน้ำอยู่ข้อที่7ผมยังไม่เคยมีเซ็กจนถึงทุกวันนี้ <laughs> ภาษาวัยรุ่นก็คืออาจจะคือซิงอยู่นั่นเองนะครับเรื่องนี้จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยมันคือเรื่องแปลกมากเพราะว่าโอ้โหผมอายุ20กว่าแล้วนะครับก็ ยังไม่เคยมีเซ็กสักครั้งเดียว ข้อ 8 ก็คือผมอายุ 23 ปีบริบูรณ์นะครับ ผมเกิดวันที่ 3 มีนาปี 2540 หรือปี 1997 นั่นแหละนะครับ ถ้านับอายุตอนนี้ก็คือประมาณ 23 ปีละ แล้วก็ข้อ 9 นะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมทำงานเป็นฝ่ายตัดต่อ แล้วก็graphic design แล้วก็เป็นตากล้องให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง แต่ว่าผมไม่บอกดีกว่านะครับ 10 ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ jump scare มากๆ ที่ไม่ชอบ jump scare ไม่ใช่เพราะว่าผมกลัวผีนะ คือต่อให้เป็น jump scare จากหนังที่ไม่ใช่หนังผี ผมก็ตกใจแล้วก็ไม่ชอบด้วย เพราะว่ามันจะเป็นผลจากข้อต่อไปก็คือข้อ 11 ก็คือผมเป็นคนที่ขี้ตกใจมากๆ คือแค่ได้ยินเสียงลูกโป่งเอยเสียงประทัดเอยเสียงฟ้าลงฟ้าร้อง เสียงหมาเห่าอะไรผมก็ตกใจแล้วนะครับ แบบได้ยินก็แบบแค่ได้ยินก็แบบสะดุ้งแล้วอะสะดุ้งตลอด ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ข้อ 12 นะครับ ผมเป็นคนที่โมโหร้ายแต่หายเร็ว ก็คือเวลาผมโกรธเนี่ย ผมจะโกรธแบบน่ากลัวมากแบบพร้อมเอาเรื่องนะครับ แต่พอสมมุติว่าผมทะเลาะกับเพื่อนหรือทะเลาะกับแฝดผมอย่างเงี้ย ผมจะโกรธแบบรุนแรงอะแต่แป๊บๆชั่วโมงหนึ่งหายละ แล้วก็ลืมเรื่องที่ทะเลาะกันไปหมดเลยนะครับ แล้วก็บวกด้วยที่ว่าเป็นพอตัวเองโกรธเนี่ยกลายเป็นคนที่พูดไม่คิดด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันก็พยายามปรับปรุงอยู่นะครับผม ข้อ 13 ผมเป็นคนสมาธิสั้นมากๆ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้รู้ด้วยตัวเองนะ เพราะว่าผมไม่รู้ตัวหรอกว่าผมสมาธิสั้นหรือเปล่า แต่ผมถามจากคนรอบข้างนะครับเขาก็บอกว่าผมเป็นคนที่ชอบเหม่อลอยทำเป็นคนสมาธิสั้น แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรเดิมๆได้ไม่นานนะครับ อย่างเช่นผมนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยอยู่ดีมันอาจจะแบบเดินนั่นเดินไปนั่นไปนี่ไม่เคยอยู่เฉยนะครับผมเป็นพวก hyper ด้วยซ้ำนะครับเป็นพวกสมาธิสั้นพวก hyper อ่ะอยู่ไม่นิ่งอ่ะคืออยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้นะครับก็ต้องหาอะไรแบบให้มันแบบได้ขยับหน่อยยกเว้นออกกำลังกายนะครับ <laughs> ข้อ 14 นะครับผมเป็นคนที่ขี้เบื่อ แบบขี้เบื่อมากๆนะครับ มากๆจริงๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมเป็นคนขี้เบื่อได้ขนาดนี้นะครับอย่างสมมุติว่าผมซื้อรองเท้ามาคู่หนึ่งผมพูดตรงๆนะเผลอๆผมใส่ได้ประมาณ 2-3 วันเบื่อแล้วนะครับจริงๆ อันนี้คือแบบไม่โม้เลยแป๊บเดียวก็เบื่อแล้วก็พร้อมจะหาซื้อคู่ใหม่แล้ว แต่ตังก็ไม่อำนวยนะครับก็เลยได้แต่เบื่ออย่างนั้นแหละข้อ 15 นะครับผมเคยคิดที่จะสักด้วยนะครับแต่จากข้อที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าผมเป็นคนเบื่อง่ายนะครับผมก็เลยกลัวว่าตัวเองจะเบื่อรอยสักที่สักมาแล้วประเด็นคือรอยสักมันลบไม่ได้ ก็เลยว่าเลือกที่จะไม่สักดีกว่านะครับ 16 ก็คือตอนนี้ผมยังโสดแล้วก็ยังไม่มีแฟนนะครับ 17 ผมเป็นคนแพ้กุ้ง ผมแพ้กุ้งนะครับ ก็คือ แพ้แบบแพ้มากนะครับ ก็คือถ้ากินเนี่ยก็จะเกิดอาการหน้าแดง คันคอแล้วก็หายใจไม่ออกนะครับ เวลาผมจะกินกุ้งทีไรเนี่ยผมก็ต้องกินยาดักไว้ก่อนนะครับ ถึงจะกินได้เนาะแต่ที่จริงเนี่ยต่อให้กินยาแล้วมันก็ยังไม่ช่วย ผมกินอย่างเช่น ผมเคยลองแบบกินยาเม็ดนึงแล้วก็ลองกินกุ้งไปนะครับ กินไป 6-7 ตัวกลับมาเป็นอีกแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าโอเค limit เราได้แค่นี้จริงๆนะครับ แล้วข้อ 18 ผมเป็นคนขี้ลืม มากๆ น่าจะเป็นผลพวงมาจากข้อ 6 ที่ผมบอกว่าผมเคยจมน้ำจนความจำเสื่อม เพราะว่าหมอบอกว่าจะเป็นผลพวงกับสมองผมในอนาคต ผมจะกลายเป็นคนสมองช้าในอนาคตอย่างนี้ ผมก็เลยคิดว่าผมเนี่ยก็เลยกลายเป็นคนที่ขี้ลืมนะครับ ขี้ลืมแบบไม่น่าให้อภัยอ่ะ บางครั้งผมวางของนั้นแป๊บๆก็ลืม แป๊บๆก็ลืม แป๊บๆก็ลืม เผลอๆผมพูดอะไรปุ๊บ อย่างสมมุติว่าผมพูดอะไรประมาณ 5 นาทีที่แล้ว ลืมแล้วนะครับ ต้องไปนั่งแบบโอ้โห ไปนั่งกู้ข้อมูลอ่ะกว่าจะจำได้นะครับ มันขี้ลืมเกินจนเพื่อนชอบล้อบ่อยๆแบบไอ้ขี้ลืมอะไรเงี้ยนะครับ 19 นะครับ หน้าตาผมเหมือนคนง่วง แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้ง่วงนะครับ คือตาผมเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็ก แต่แปลกนะที่ว่าผมน่าจะเป็นไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าตอนเด็กผมเป็นคนตาโต แต่ก็น่าจะเป็นเฉพาะตอนเด็กแหละ เพราะว่าตอนเด็กเด็กมันก็ดูน่ารักกันเนาะ มันก็แบบตาโตตาโตอะไรเงี้ย แต่พอโตมาตาผมก็เริ่มแบบตี่ลงเรื่อยๆ จนแบบเหมือนคนหลับจริงๆ อันนี้ผมพูดตรงๆว่าผมมองผมยังแบบนี่กูหลับเปล่าวะ แต่ผมก็ยังเห็นทุกอย่างชัดเจนไม่ได้รู้สึกง่วงไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นหมวดดนตรีแล้วกัน อย่างนักร้องที่ชอบเนี่ย ผมจะชอบฝั่งคนผิวสีซะเยอะ อันนี้คือไม่ได้wannabe ด้วย อันนี้ผมฟังมาตั้งแต่ผมวัยรุ่นเลยอะตั้งแต่ผมอายุ 12 13 ด้วยซ้ำนะครับ คนแรกที่ผมชอบแล้วก็ติดตามมาตลอดก็คือฟลอริดานะครับ มีใครรู้จักฟลอริดาไหมเนี่ย ก็คือเป็นแรปเปอร์นะครับ แรปเปอร์ผิวสีคนหนึ่งนะครับ คือผมฟังผลงานเขามาตั้งนานแล้ว จนหลังๆ พอฟังฟลอริดาก็เริ่มมาฟังแบบคนอื่นบ้าง อย่างเช่น อย่างที่ชอบอีกก็จะมีพวกนิกกี้มินาสนูปด็อกอะไรเงี้ยครับ ก็จะชอบประมาณ เห็นไหมว่าก็เลยแบบว่ามันเป็นคนผิวสีหมดเลยนี่หว่านะครับ ก็เลยเพิ่งมาสังเกตกัน ผมชอบนะ ผมรู้สึกว่ามันเท่ดี แล้วก็แต่อันนี้หมายถึงพวกสมัยเก่านะ แต่ถ้าเป็นพวกใหม่ๆหน่อยก็พวก Lil Baby DaBaby อะไรประมาณที่ผมชอบสุดๆเลยนะ เอาความจริงผมชอบนักร้องฝรั่งเยอะมาก แต่ว่าถ้าเอาที่ชอบที่สุดในตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนแนวเพลงที่ชอบเนี่ยครับก็คืออันนี้อยู่ในข้อ 20 เลยนะ มันอยู่เป็นหมวดดนตรีไง แนวเพลงที่ชอบก็จะมีแรปนะครับแรปแบบพวกผิวสีอะแบบพวกแรปเพลง trap อะไรเงี้ย trap นี่ไม่ใช่เพราะว่าแบบพวก trap ที่เป็นแรปเหมือนกันนะ แต่เป็นพวก trap แบบพวก Trap City อะพวก Trap Nation อะไรเงี้ยก็จะเป็นแนว future bass ไปด้วยอย่างเงี้ย trap future bass อะไรเงี้ยแล้วก็dubstep แล้วก็แนวเมทัลนะครับอันนี้แตกต่างจากเพื่อนเลย เพราะว่าเมทัลนี่ก็ชอบ เพราะว่าผมชอบฟังเพลงแนวแบบพวกวักวากอะไรเงี้ยมันเท่ดี มันเจ๋งดีนะครับผม แล้วก็จบกับ 20 Fact about me นะครับนะก็เป็นเรื่องที่คุณต้องรู้หรือไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับ เกี่ยวกับผมนะก็ถือว่าจะได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วกันนะครับ จริงๆเนี่ยวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเป็นแบบ no สาระสักวันหนึ่งนะครับ ยังไงก็เป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมเบนซ์ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ